ว่าเลยที่เราไม่เคยเชื่อของพวกนี้นะนั่นมิแต่ผู้ทเจ้ารละพระสงฆ์สาวกเท่านั้นผู้ที่รู้วารจิตของตัวเองแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์ละกิเลสเปรตผีได้แล้วข้าเปรตข้าผีในหัวใจได้แล้วเป็นจิตอาราหันขึ้นมาเป็นจิตปหรหันขึ้นมาจึงสามารถรู้วารจิตของสสตว์โลกในใจโลกธาตุได้เข้าใจยังนั่นนี่พวกเราเี่ขี้หมูเราขี้หมาแห้งที่เด้นที่บอกว่าอะไรล่ะที่บอกว่าลวงโลกไหมเป็นโจรป้นศาสนามไหมนั่นทําลายศาสนามให้พวกเรานี่ จึงไม่กล้าพูดความจากความจริงจึงไม่กล้าแสดงที่เป็นที่เป็นพระสัตธรรมที่เป็นความจัิความจริงนี่พอพูดให้ฟังตรงนะแล้วก็นับเอาที่จะเสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไปโหเชื่อมสุดตรงนะไปวัดไหนก็พอกันไปวัดไหนก็พอกันเลยไม่อยากไปกราบพระแม่ครูจารย์ก็เรื่องนี้เลยอ่ามีแต่ไหนก็มีแต่ก่อช้างวัดไหนก็มีแต่ก่อช้างนี่แล้วในบุญมากในพระอนุสทณ์มากแล้วนะอย่างนี้นะอ้าวอามานี่ก่สร้างพระจีเบรีนะอานี่ก็จะ เป็นคนร่ำรวยเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีนะพวกเรานี่สร้างภาีบรีนะฮะและร้างอรปคุตนะให้เห็นหน้าซะหน่อยนะันเป็นโอ้ยเนี่ยถ้าเป็นวิบากกรรมของพวกเธอถ้าพระปรปคุตไม่เป็นอย่างนั้นพวกเธอไม่เหนอยู่อย่างนี้กี่พบกี่ชาติไม่ปวดคอกี่พบกี่ชาติเหรอฮะห,หรือใครจะมาค้านเรานี่เออเอาบาดตั้งแล้วเหนหน้าอยู่นั่นเหนคออยู่นั่นละคอไม่อลงสักทีกี่พบกี่ชาติพวกเธอจะคอหกักคอเค็ด หรือคอยาวอยู่อย่างนั้นเอ้ามาพิจนารณานดูที่เออนั่นแหละนี่เราไม่ได้ว่าใครนะเราพูดให้ฟังแค่นั้นแหละเรากราบด้วยความเคารพเทิดทูนตามหลักคำสอนของผู้ธเจ้านี่ทาเป็นไหมอะนั่นเรื่องของเรื่องนั้นอันนี้ไม่ทำนี่นี่ในพากันปั้นดูก็ไม่ทราบว่บาเป็นยังไงนะคอบิดคอเบีบ้ยวอยู่นั่นนี่คือพราะประคุณว่างนั้นแล้วไปยืนดูโอ้ยปร่งําสังเวชโลดสังเวชนะโลดโถดถูนะเราไม่ได้ข้ามใครนั้นหรือิเพียงกูพูดให้ฟังเป็นความคิดของเราเนี่ยคความรพนะ เราเทเดิดวยความเคารพนะเราไม่ได้เทิดเรื่องอนนื่นนะนี่นและถ้าพระอุปคุปตไม่เป็นอย่างนั้นกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนชาติที่พวกเธอจะคอหักหรือคอยาวคอเค็ดคอไม่ตรงอยู่อย่างนี้และก็เป็นโรคปวดคออยู่อย่างนี้หรือถูก,กตัดคอคอขาดอยู่อย่างนี้กี่พบก,กี่ชาติมาพิจารณาดูที่คิดบ้างไหมเราพวกเราหน่ยคิดที่มันถูกต้องตามธรรมตามวิมนัยได้หรือไม่อ,อันนี้เกิดกันเกิดกันไม่มีวันที่จบจิ้นมันก็เลยไม่อยากไปนนันั่น ก็ไปไม่หรเดี๋ยวนี้ก็เวสทุกวันกำลังดังเออเนี่ยเราไม่พิจารณาแต่ตอนวันนั้นโยมมาจากกรุงเทพเราก็ว่าอยู่นั่นแหละเนี่ยเราไม่ไปเข้าเข้าไปก้าวไกลใครนะเราว่าอย่าง,งน,ออนั้นหละเออนั่นแหละเท้าจ่าตัวมหาราชทั้งที่เป็นผู้ที่ปกปักรักษาโลกนี้มันก็มีในพระสูตรเราก็ไม่ไปว่าอะไรหรอกเราว่า่าง,งั้นแหละแต่ว่าในพวกเรานี่ต้องการเป็นเทวดาใช่ไหมเนี่ยแล้วก็บอกว่าตนนี่คือเทวดาเ,ออเทวดาขี้นิ้วขี้เหล็ก ขนาดนี้แล้วพวกเธอจะสร้างบุญสร้างกุศลไปเป็นเทวดาเลยเขี้ยวใหญ่ๆอย่างนี้เหรอเราว่างั้นนะแล้วมาวันนั้นออู้กคิดได้นะนี่ผมเพิ่งคิดได้ว่างั้นนั่น,น,นละนี่รู้ได้ยังไงว่าพระเวทสุวรนนี้จะเป็นอย่างนี้เขียงงเยงงนะ้ย,งงย,งงว,าายวใหญ่ๆอย่างนี้อ่ะเออเราเลยว่างงั้นน่ะรู้ได้ยังไงอ่ะถ้าทําบุญสุดต่งอย่างนี้สร้างบถ์สร้างาลาสร้างกุฏิสร้างวิหารแล้วมาตายเป็นเขี้ยวใหญ่ๆอย่างนี้พวกเธอชอบหรอ นั่นตั้งแต่พวกเธอยังเป็นมนุษย์อยู่นี่พวกหน้าตาไม่ไดีก็ยังยังยัง,ยง,ยง,ยงไอ้ทำสัญญกรรมตกกต่งใหม่อยู่นี่เราว่าอย่างนั้นออนี่ไปทำบุญทำกุศลแทบร้งแทบตายนี่โอ้จะมาเป็นเชี่ยวใจๆอย่างนี้หรือพวกเธอรับได้หรือนั่นไหนบอกว่าด่ากันด้พวกเปรตพวกผีพวกจักพวกมารน,นั่นแล้วก็ไปสร้างจักสร้าง,างมารไว้กาบไหว้วดีถูกต้องหรือไม่อันนี้เราไม่เข้าไปก้าวไกนะ่นั้นเราพูดให้ฟังนั่นได้ด้วยทำด้วยวินยัยเท่านั้นเราว่า่างั้นแหละคือปดทุกวันนี้นี่ จะต้องเลือดจะต้องกระเฉิฐจึงสามารถที่จะเป็นผู้ปกป้องโลกนี้ได้เราก็อย่างนั้นสามารถที่จะกำหลบพวกยักษ์พวกเปีตพวกผีพวกมารพวก,พพวก,พวกอสุรกายต่างๆได้จะต้องเลิศจะต้องกระเฉิฐไม่ใช่มาพากันมาวาดรูปร่างแบบนี้เราว่างั้นน่ะนี่เราพูดให้ฟังนะเราเลยว่างั้นเราก็ไม่ว่าใครห็อกแต่เราพ่ิจารณาแต่ตองดูเราไม่กล้าทํา เละเราก็ไม่ได้ให้ลูกเราอยู่ที่วัดป่าวยลินนี่ไปทําอย่างนั้นเรากลัวว่าเวลาตายแล้วมันไปยึดไปถือยักษ์เวลาตายไปแล้วมันจะเป็นยักษ์เป็นมารจิตสุดท้ายนี่หลักคำสอนของกุธเจ้าเราไม่ได้ออกจากหลักคําสอนพุทธเจ้าเราไม่ได้ประมาทใครนะไม่ได้ประมาทพ่อแม่ครูอาจารย์นะจะสร้างเปรียสร้างผีสร้างยักษ์สร้าง,รรางมารกี่ร้อยกี่พันกี่ล้านรูปเราก็ไม่เข้าไปก้ก่ยว่ายนะเพียงพูดให้ฟังการทำตามวิถียดเท่านั้นน,นี่พวกเราทําลายหลักธรรมหลักวินัยไหมพวกเราทําลายศาสนาไหม นี่เรื่องของเรื่องมันนี่นี่คือข้อคิดนั่นแหละถ้าเมตดชวันนี้ถ้าบอกว่าท่านออกมาที่จะมามาออกมาไอ้ทำอันนี้ได้ไหมพูดกับพวกเราได้นิเคกับบ้านพวกเราแล้วหรอล่พวกนี้เนี่ยนะโอ้ยกูไม่ใช่เป็นเป็ดเป็นผีเป็นยักษ์เป,เป็นมารน้าตาคิดวิคะอย่างนี้หรอกท่านคงจะว่าอย่างนี้เขาจะอย่างตอนนี้นี่เรานี่ผิดทางไหมไหนบอกว่าเราเป็นชาวพุทธพระพุทธเจ้าสอนอะไรบ้างนะสอนให้ ปั้นรูปอย่างนี้เหลือไปกาบว้อันนี้เราไม่เข้าไปก้าวไก่นะนั่นคนนั่นหลงในสิ่งนี้ถ้าจะพูดว่าชาวพุทธเราต่ว่าทั่วโลกเลยก็ว่าได้ผู้ดีก็ยกออกมาเพียงนิดหนึ่งแต่เพียงพูดนี้ไม่ได้ประมาทจากต่วงเพราะแม่ครูจารย์หรือใครนะเพียงพูดให้ฟังเป็นอุทาหรณ์สอนใจในธรรมในวินัยในพระรธรรมที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงามนี่เออเราทําบุญแทบล้มแทบตายแล้วจะตายเป็นจักเป็นเปรตเ,เป็นผีเป็นมารหรือนั่น หนบอกว่าฆ่ายักษ์ฆ่าเปกฆ่าผีฆ่ามารในหัวใจแล้วเป็นจิตพระอหรหันต์ขึ้นมาแล้วทาไมเราจึงไม่คิดอย่างนั้นเวลาที่เราหน้าตาไม่ดีเราก็ยังแต่งกายดีไปสัญญกรรมตกแต่งใหม่อยู่ใช่ไหมล่ะแล้วทาไมเราจึงไปกาดงันจิตสุดท้ายล่ะ,ะจิตสุดท้ายเมือ่อระลึกถึงเวทุบันเราจะไม่ตายเป็นจกักเป็นเขี้ยวใหญ่อย่างนั้นเลยเอามาพิจารณานะผู้เจ้าตัดนิจิตสุดท้ายนะเออทำบุญทำกุศลไวมากๆนี่ท่านไม่สามารถลึกถึงบุญถึงกุศลได้ แล้วลึกถึงการทำปาณาติบาตจิตสุดท้ายออมันก็จะต้องเป็นไปอย่างนั้นเหมือนพระนางมาริการ์นั่ะเห็นไหมล่ะจิตสุดท้ายเห็นไหมล่ะต้องไปตุกนรกหมกไหมหรือจะว่ายังไงล่ะเอาแล้วพี่นาะแต่ตอนดูที่นี่เราพูดตามความเป็นจริงนะพูดขึ้นเว้พูดถึงทาพูดถึงวินไหนเป็นใหญ่นะพูดถึงหลักคำสอนของพุทธเจ้าสอนอย่างนี้สอนอย่างนี้ ไม่ได้ออกจากธรรมจากวินัยนะเพราะแม่ครูจันที่เป็นเถลาอนุเถละหรือหรือหมู่คณะที่เรียนเป็นมหาก็เข้าใจอยู่นี้นแล้วทำมามถึงนอกรูนอกทางนอกธรรมนอก,นอกวินัยแล้วเป็นอะไรเขาใจอีกอังตอนนี้นะับวันที่จะเสือเส่อมไปเสื่อมไปถ้าเราไม่รวมตัวกันมารักษาว่าซึ่งหลักธรรมหลักวินัยนี่มันก็จะเสื่อยไปเรื่อยเสื่อมไปเรื่อยต่อไปต่อไป,อไปคนก็จะไม่รู้จักพระพุทธศาสนาอ่าต่อไปต่อมาก็จะไปกาบปั้นรูปปั้นยักษ์น่อนอ่ะเออไปกราบรูปพญานาคโน่นอน่ะ หรือไปกราบรูปอะไรล่ะรูปไอ่ยดำๆเดิมๆไปนั่นกราบการลาบุกอาลาเบกไปกราบกุมารทองไปหรือว่ากราบนางปักนางไปไปนั่นเห็น <He S 2> ไหมล่ะแล้วพระพุทธเจ้าที่เลือที่ประเสริฐนำมาพื้นปฏิบัติตามแล้วเอานำมาพื้นปฏิบัติปฏิบัติตามแล้วจะเห็นใจที่มันสว่างสวไนี่เห็นหรือยังปฏิบัติหรือย่างนั่นเป็นอย่างนั้นนี่เราก็เชื่อลงใจแบบนี้นะเราไม่ได้เชื่อลงใจแบบที่บอกว่าที่ทำตาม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 ต่อกันนะเพราะกลามาสูตรมีอยู่ เม้นตั้ราเราก็ต้องศึกษาความรู้ดูและปฏิบัติตามดูเชื่อก่อนถ้าไม่มีความเออถ้ามันไม่ลงใจในภาคปฏิบัติเราก็ไม่เชื่อนะอันนี้เราปฏิบัติแล้วเราผ่านดงช่างดงเสือดงงูดงผีมานี่สรุปฉล,ลยมานี่เรายังฟื้นขึ้นมาได้เพราะทำพาะพินในเป็นใหญ่นั่นเพราะสัจจคจริงเป็นใหญ่นี่เราเห็นมาจากนี้ดูมาอย่างนี้ก็เลยนํามาสอนพวกเราด้วยความเมตตาก,กันแต่ล้วแต่นะเราก็ไม่เข้าไปก้าไก่นะจะสร้างเปรตสร้างผีไว้กาไหบใๆเราก็ไม่เข้าไปก้าไก่นะแต่ถ้าจุดสุดท้ายล่ะ เขาใจอ,อย่างตอนนี้ถ้าจิตสุดท้ายเมื่อพวกเธอตายละ่ะพวกเธอไปยึดยักษ์เป็นอารมณ์ละ่ะใจไม่เป็นยักษ์เป็นเปรตเป็นผีเหรอฮะไปยึดไปยึดพญานาคเป็นอารมณ์ในบ้านปลายสุดท้ายละ่ะพวกเธอตายก็ไปเป็นพญานาคทันทีนั่นไปยึดหมาั้างสุดท้ายเวลาตายพวกเธอก็เป็นหมาทันทีนี่คือความจมจริงเป็นอย่างนี้จะมีใครละมาสอนพวกเธอหรือ,อาจารย์ว่านี่ให้ยึดรรพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นะอ้าพวกเธอไม่ได้ยึดนี่นี่ อะไรละหนึ่งในลานหนึ่งในลานจะยึดพุทธทางธรรมังสังฆังสรังกษามิเป็นคููเป็นบาอยู่ตลอดไว้หนึ่งหัวใจในหัวใจอ้าวเราก็ณาดูนอกนั้นเป็นโมฆะบุรุษโมฆะสตินั่นส่วนมากจะเอาภายนอกเป็นอารมณ์นั่นเอาปู่เจ้าปู่ตาบ้างเอาสารเจ้าบ้างเป็นอารมณ์อ้าวเอาพญาคุดพญาหนักบ้างเป็นอารมณ์อ้าวเอายักษ์เอาเปรตเอาผีเอามารบ้างเป็นอารมณ์เอาเจ้าพ่อเอาเจ้าแม่เอาเต่าเอาแล้วเป็นอารมณ์ดูที่ อ่ะมาพิจารณานนี่พอผู้ที่ฟังนะตามความเป็นจริงนะเราไม่มาจับต้วงใครนะเนี่ยเราพูดให้ฟังตามทมตามพี่ไหนหมูจะว่าเรานี่จริงเกินไปเราก็ไม่ไปคานพาะเราบวชมานี่เราต้องการบุญดุวนเราบวชมานี่เราไม่ต้องการบาปอกุศลเข้ามาอยู่ในหัวจิตหัวใจเลยเพราะหลวงปู่หลวงตารูปนี้บวชมาเพื่อละบาปบำเพ็ญบุญ แต่หมูค่คณะครูบาอาจารย์หรือว่าอุบาสกติการจะมาพื้นปฏิบัติธรรมหรือพุทธิบวชมาเพื่อจะละบุญบำเพ็ญบาปเราก็ไม่เข้าไปก้าวไก่นะนี่ก็ดังที่เห็นทั่วโลกดินแดนนี่เป็นการละบุญบำเพ็ญบาปไม่ได้ปฏิบัติตามหลักคำสอนของผูเเ้เจ้าเลยของผู้ศรัทธาเลยอ้ามาพิจารณาไต่ตองดูสีเอาทำเอาวินัยมาวัดกันนะอย่าเอาเจะอกืนมาวัดกันนะนั่นเอาหลักคำสอนของพู้เจ้ามาวัดกันนะอย่าเอาเป็ดเอาผีมาวัดกันนะว่าใครผิดใครถูกผิดถูกเอาอะไรเป็นเครื่องวัดนี่เรื่องของเรื่อง นี่จะบอกว่าเรานี่ประมาทจับย่อมพ่อแม่ครูจารย์บุกคณะหรือบารสติีการเราพูดตามความเป็นจริงที่เป็นพระสัทธธรรมที่พระเจ้า